สวัสดีค่ะ คลิปนี้ชวนมาถักถุงหิ้วแก้วเยติขนาด 30 ออนซ์ ลายบับเบิ้ลหรือลายราสเบอร์รี่นะคะ คลิปนี้ใช้เชือกร่มเส้นขนาด 2.0 มิล ถักกับเข็มทิวลิปสีทองด้านเบอร์ 4 นะคะ เริ่มต้นให้เราทำห่วงวงกลมหรือทำ magic ring ขึ้นมานะคะ ถักล็อกไว้1ครั้ง และถักโซ่ต่อไปอีก1ครั้ง ตรงนี้ความสูงจะเท่ากับพอคอหรือสัญลักษณ์ T หรือ Half Double Crochet นะคะ ถัก T วนรอบวงกลมต่อไปอีก 11 ครั้ง นับรวมกับหลักแรกหรือโซ่ 2 ก็จะได้ 12 หลักพอดีนะคะ ถักได้ครบ 12 หลัก ดึงปลายไหมเพื่อให้วงกลมชิดเข้ามานะคะ ทำการเชื่อมติดแถวโดยการแทงเข็มลงที่โซ่ที่2ของหลักแรก เกี่ยวไหมดึงมาถักลอดห่วงนะคะ ต่อไปแถวที่2ถักโซ่ต่อขึ้นไป2ครั้งแทนทีหลักแรก แถวนี้จะถักทีหลักละ2ครั้ง กลับมาถักทีอีก1ครั้งที่หลักโซ่2นะคะ จากนั้นหลักถัดไปถักทีหลักละ2ครั้งวนไปในทุกๆหลักเลยนะคะ ถักทีหลักละ2ครั้งวนมาจนครบรอบแถว นับแล้วได้ 24 หลักนะคะ จากนั้นให้ทำการเชื่อมติดแถวบนโซ่ที่2ของหลักแรก ต่อไปแถวที่3เราจะถักหลักละ1ครั้งสลับกับหลักละ2ครั้งนะคะ หลักแรกถักโซ่ขึ้นไป2ครั้ง หลักต่อไปถักลงไป2ครั้งในหลักเดียวนะคะ ให้เราถักหลักละ1ครั้งสลับกับหลักละ2ครั้งแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวนะคะ เมื่อถักวนมาจนครบรอบแถว ทำการเชื่อมติดแถวบนโซ่ที่2ของหลักแรกนะคะ 3แถวแรกเป็นส่วนของก้นแก้วเยตินะคะ ต่อไปแถวที่4ถักโซ่ต่อขึ้นไป2ครั้ง ถักด้านข้างของแก้วโดยการถักที่หลักละ1ครั้ง แทงเข็มผ่านเพียงแค่1เส้นด้านที่อยู่นอกตัวเรานะคะ เราจะเห็นว่าถักแถวนี้แล้วขอบจะตั้งขึ้นแล้วนะคะ เมื่อถักวนมาจนครบรอบแถว ทำการเชื่อมติดแถว ถักโซ่ต่อขึ้นไป2ครั้งแทนทีหลักแรก จากนั้นถักทีโดยการแทงเข็มผ่าน2เส้นตามปกตินะคะ เราจะถักทีหลักละ1ครั้งแบบนี้ขึ้นไปให้ได้10แถว หรือเท่ากับขนาดของส่วนของแก้วเยติที่มีการขยายขนาดด้านข้างนะคะ เมื่อถักทีขึ้นมาได้10แถวก็จะถึงตำแหน่งที่ขยายขนาดของแก้วเยติพอดี ตรงส่วนนี้เราจะทำการขยายหลักนะคะ ในแถวนี้เราจะถัก X หรือลายควักธรรมดาหลักละ1ครั้ง เชื่อมติดแถวแล้วถักโซ่1ครั้งก่อนนะคะ จากนั้นเราจะถัก X หรือคอทอหลักละ1ครั้งต่อกัน5หลัก สลับกับหลักละ2ครั้ง1หลักนะคะ ถักหลักละ1ครั้งมาได้5หลักแล้ว หลักต่อไปถัก2ครั้งในหลักเดียวค่ะ จากนั้นถักหลักละ1ครั้ง5หลักสลับกับหลักละ2ครั้ง1หลักแบบนี้วนไปจนได้ครบรอบแถวนะคะ เมื่อถักวนมาจนครบรอบแถว หลักสุดท้ายจะเป็นหลักที่เราถักลงไป2ครั้งในหลักเดียวนะคะ ในหลักถัดไปให้ถักเลื่อนห่วง1ครั้งนะคะ จากนั้นถักโซ่1ครั้ง แล้วพลิกชิ้นงานกลับ ลายราสเบอร์รี่หรือลายบับเบิ้ลเราจะถักลายจากด้านในนะคะ หลักแรก ให้เราถัก X ลงไป1ครั้งที่ตำแหน่งหลักแรกตรงนี้เลยนะคะ และถัก X ในหลักถัดไปอีก1ครั้ง จากนั้นถักลายบับเบิ้ลหรือลายราสเบอร์รี่ด้วยการพันเข็มและถักลงไป1ครั้ง ถอดเข็มผ่านเพียงแค่2เส้นแล้วค้างไว้นะคะ จากนั้นพันเข็มแล้วถักลงไปที่หลักเดิมอีก ถอดเข็มเพียงแค่2เส้นเหมือนกันนะคะ ให้ถักซ้ำแบบนี้ลงไป5ครั้งในหลักเดียวค่ะ เมื่อถักได้5ครั้งเราจะมีไหมบนเข็มด้วยกันทั้งหมด6ห่วงนะคะ ให้เราถอดเข็มรวบทั้ง6ห่วงเข้าด้วยกันค่ะ ถักล็อกไว้1ครั้ง จากนั้นเราถัก X หรือควักธรรมดาหลักละ1ครั้งขั้นระหว่างลาย3หลักนะคะ และถักลายราสเบอร์รี่หรือลายบับเบิ้ลลายต่อไปนะคะ จากนั้นก็เป็นการถักซ้ำในขั้นตอนแบบเดิมนะคะ ถัก X หลักละ1ครั้งขั้นระหว่างลาย3หลัก และถักลายบับเบิ้ลลายถัดไปค่ะ ด้านที่เรามองเห็นตรงนี้จะเป็นลายด้านในนะคะ ส่วนด้านที่โชว์ลายด้านนอกหันออกมาดูจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ลายจะมีลักษณะนูนออกมาคล้ายๆลูกราสเบอร์รี่หรือบับเบิ้ลดูสวยงามมีมิติดีนะคะ เราก็ถักซ้ำแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวเลยนะคะ เมื่อถักวนมาจนครบรอบแถว ตรงนี้ถัก X 3 ครั้งจะครบทุกหลักพอดีนะคะ เราจะถักลายบับเบิ้ลลงไปในหลักเดียวกันกับตัวลาย X หลักสุดท้ายนะคะ ถักล็อกเสร็จแล้วเราก็ทำการเชื่อมติดแถวกับหลักแรกเลยนะคะ จากนั้นถักโซ่1ครั้งและพลิกชิ้นงานกลับ ขั้นตอนต่อไปเราจะถัก X ย้อนกลับนะคะ จะเห็นว่าด้านที่โชว์ลายจะมีตัวลายนูนออกมานะคะ เราจะถัก X ด้านนอกหลักละ1ครั้ง ตรงตำแหน่งลายบับเบิ้ลหรือลายราสเบอร์รี่ตรงนี้เราจะถักลงไปที่กลางลายนะคะ จากนั้นในระหว่างลายตรงตำแหน่งนี้ข้ามไปนะคะ ระหว่างลายที่เราถัก X 3 ครั้ง ตรงนี้เราก็ถัก X ลงไปหลักละ1ครั้ง 3 หลักต่อกันแบบนี้นะคะ และถัก X ลงไป บนตัวลายบับเบิ้ลหรือลายราสเบอร์รี่ของเรา ใน1ช่วงลายก็จะมีการถัก X เพียงแค่4ครั้งนะคะ ถักแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวเลยนะคะ เมื่อถักวนมาจนครบรอบแถว เราก็ทำการเชื่อมติดแถวกับหลักแรกนะคะ จากนั้นเราจะถักลายราสเบอร์รี่ในแถวถัดไป ถักโซ่1ครั้งแล้วพลิกชิ้นงานกลับนะคะ ลายในแถวถัดไปเราจะถักลงตรงกลางระหว่าง2ลายของแถวข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นตำแหน่งตรงกลางระหว่าง2ลายของลายบับเบิ้ลนะคะ ให้ถัก X เพื่อเดินหน้ามาเริ่มต้นที่ตรงกลางของลายค่ะ ถัก X 1 ครั้งก็เป็นตำแหน่งตรงกลางพอดีนะคะ เราก็ถักลายบับเบิ้ลลงไปค่ะ ถักตัวลายเสร็จแล้วเราก็ถัก X ขั้นระหว่างลายหลักละ1ครั้งต่อกัน3หลักนะคะ จากนั้นก็ถักตัวลายบับเบิ้ลลายถัดไปนะคะ เราจะถักซ้ำแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวค่ะ พลิกกลับมาดูด้านนอก ตัวลายในแถวข้างบนจะอยู่ตรงกลางระหว่าง2ลายของแถวข้างล่างพอดีนะคะ จากนั้นก็ให้เราถักวนไปจนครบรอบแถวนะคะ เมื่อถักวนมาจนครบรอบแถวนะคะ เราก็ทำการเชื่อมติดแถวกับหลักแรก จากนั้นถักโซ่1ครั้งแล้วพลิกชิ้นงานกลับ แถวต่อไปก็ถักลาย X หรือควักธรรมดาย้อนกลับนะคะ ซึ่งตำแหน่งของการถักควักธรรมดา ระหว่างลายเราจะถักควักธรรมดาหลักละ1ครั้ง3หลัก และถักลงไป1ครั้งที่กลางลายนะคะ ในแถวถัดไปเราก็ถักซ้ำในรูปแบบนี้ โดยให้ตัวลายบับเบิ้ลหรือลายราสเบอร์รี่ในแถวถัดไป อยู่ตรงกลางระหว่าง2ลายของแถวข้างล่างนะคะ ตัวลายก็จะอยู่สับหว่างกันโดยอัตโนมัติเลยนะคะ ให้เราถักซ้ำใน pattern นี้ขึ้นไปจนได้ขนาดความสูงตามที่เราต้องการนะคะ เมื่อถักขึ้นมาจนได้ตัวลายราสเบอร์รี่ต่อกัน7แถว ลองนำไปสวมกับตัวแก้วเยติดู ขนาดจะได้พอดีนะคะ จากนั้นจะทำการถักเก็บขอบด้านบนด้วยการถักควักธรรมดาหรือ X วนไปอีก2แถวนะคะ ถัก X หรือควักธรรมดาหลักละ1ครั้งวนไปจนครบรอบแถวนะคะ เมื่อถักวนมาจนครบรอบแถวก็ทำการเชื่อมติดแถว จากนั้นถักโซ่1ครั้ง และถัก X วนไปอีก1รอบนะคะ เมื่อถัก X วนมาได้ครบ2รอบแล้ว ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการถักสายของถุงแก้วเยตินะคะ ถัก X ต่อไปอีก4ครั้ง จากนั้นถักโซ่1ครั้ง และพลิกชิ้นงานกลับ ข้ามมาถักเริ่มต้นที่หลักที่2นะคะ เราจะทำการถัก X ไปกลับแบบนี้จนได้ขนาดความยาวของสายตามที่เราต้องการเลยนะคะ เมื่อถักมาได้ความยาวของสายตามที่ต้องการแล้ว เราก็ทำการถักเชื่อมติดตัวสายกับตัวถุงหิ้วแก้วเยติในอีกฝั่งนะคะ ถักติดสายเรียบร้อยแล้วก็ทำการตัดปลายไหม และเก็บปลายไหมที่ด้านในของตัวถุงหิ้วแก้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถุงหิ้วแก้วเยติถักโครเชต์ของเราแม่แต่หวังว่าทุกคนจะสามารถถักตามกันได้นะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ และฝากกด Subscribe หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ